จ้านี่คือเป็นบรรยากาศตลาดแบ็คมาร์เก็ตนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะ ถ่ายไปให้เรื่อยๆว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้คือบรรยากาศของตลาดนะจ๊ะ ตลาดแบ็คมาร์เก็ตทั่วไปเลยนะจ๊ะนี่คือบรรยากาศนะดูกันไปนะเพลินๆนะ อยู่บ้านไม่รู้ทำอะไรนะเดี๋ยว ไปแวะซอยนี้ให้ดูก่อน อันนี้ซอยแรกซอยหนึ่ง อาจจะเป็นของใช้จ้ะโน่นซอยหนึ่ง นี่ก็จะเริ่มเป็นซอยอาหารแล้วค่ะ อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวนั่นซอยเจ็ดนี่อันนี้ซอยหก นี่ไงซอย เขานับย้อน นี่ก็จะเป็นอาหารนะจ๊ะ ตรงนู้นก็จะเป็นล็อกอาหารไปเรื่อยๆเลยจ้ะ เราจะเข้าไปข้างในไหมอะมาถ่ายข้างนอกให้ดูก็ได้ นี่จ้ะ ยาวไปนู่นเลยนะจ๊ะยาวเดี๋ยวเดินไปรอบข้างแล้วกัน นี่จ้ะก็จะเป็นล็อกอาหาร เดี๋ยวเดินรอบข้างให้ดีกว่า อันนี้คือเขาจะอ้อมอ้อม นี่คือร้านส้มตำนะจ๊ะ ร้านนี้ขายดี นี่ก็จะมีร้านหมูกระทะจ้ะ ลูกค้าก็จะนั่งกินตรงนี้เลยมันเป็นโต๊ะของตลาดนะจ๊ะ จะนั่งกินตรงนี้อันนี้คือร้านหมูกระทะ คือไม่ต้องไปที่ร้านใหญ่อะ ก็ร้อย เท่าไหร่ร้อยกว่าบาทก็กินได้แล้วจ้ะ นี่คือข้าวโพดนะจ๊ะ โพดคลุกเนยเนี่ยบรรยากาศ นี่จ้ะมันก็จะเป็นตลาด เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นซอยกลางจ้ะ มันยาวมากเลยค่ะมันใหญ่มาก อันนี้ลูกชิ้นร้านนี้น้ำจิ้มอร่อยมากจ้ะน้ำจิ้มรสเด็ด น้ำจิ้มก็อยู่ในไหเห็นปะเราต้องแอบถ่ายนี่มีพิซซ่ายี่สิบบาทด้วย
ไปไปทางใครทางมัน
อืม นี่มีไข่ดองทะเลดอง นี่มีราดหน้านะจ๊ะนี่ก็ เป็นบรรยากาศจ้ะมันเป็นลานเบียร์ อุ้ยเราให้ดูไม่ได้นะ เบียร์อะไรไม่รู้ไม่เห็น <laughs> นี่จ้ะมันก็จะอันนี้หน้าเวทีจ้ะส่วนหน้าเวที ร้านขนม ป่าน้องๆก็จะอยู่หน้าเวทีจ้ะจะอยู่ตรงหน้าเวทีเลย นี่อันนี้ก็รับอาหาร อันนี้คือเราเดินอ้อมนะ ถึงแล้วจ้ะร้านขนมหวานนะน้องถึงแล้ว นี่จ้ะซอยนี้ ยังไงเดี๋ยวให้น้องขายของก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวไลฟ์ให้ดูเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่นะ